รองเลขาธิการปปชวรวิทย์สุขบุญบอกว่าคณะรัฐมนตรีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชภายใน สามสิบ วันนับจากวันเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันที่ สี่ กันยายนซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สาม ตุลาคมนี้โดยในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนสำนักงานปปชจะส่งเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจหลักเกณฑ์การยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินให้ครม.ฟังที่ทำเนียบรัฐบาลส่วนการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ต่อสาธารณชนนั้นปปช.จะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินในวันที่ สาม ตุลาคมนี้หลังจากนั้นปปช.จะตรวจสอบความถูกต้องในบัญชีทรัพย์สินที่สนช.ยื่นแสดง ขณะที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีอำพลกิติอำพลกับรองนายกวิษณุเครืองามที่ดูแลฝ่ายกฎหมายจะร่วมกับปปช.เพื่อชี้แจงขั้นตอนการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของรัฐมนตรีชุดนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจและยื่นได้ครบ